สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมสวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับ somtawin Channel นะครับผมวันนี้เราจะพาไปทำอะไรนะครับผมเพื่อนๆครับผมเดี๋ยวไปตามชมกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ โอเคครับเพื่อนๆครับผมก่อนที่จะไปติดตามรับชมนะครับผมเพื่อนๆครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเพื่อนๆครับผมวันนี้นะครับผมจะพาไปทำความสะอาดห้องเครื่องนะครับผมว่าเราจะทำยังไงนะครับเพื่อนๆครับผมไปชมกันเลยนะครับผมนี่นะครับผมห้องเครื่องรถยนต์ของเรานะครับเพื่อนๆครับผมการล้างรถยนต์ให้สะอาดแล้วไม่ก่อให้เกิดปัญหาตามมาภายหลังนะครับเราต้อง รู้วิธีการล้างให้ถูกต้องนะครับผมสำหรับห้องเครื่อง Honda นะครับผมหรือว่าห้องเครื่อง Toyota นะครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหานะครับผมกับเครื่อง Honda นะครับเพื่อนๆครับผมหรือว่า Honda พวกเป็นตระกูล Honda Civic นะครับผมหรือว่า CRV นะครับผมไม่ค่อยจะมีปัญหาในตระกูลของ Honda นะครับเพื่อนๆพบส่วนมากก็น่าจะเป็น โตโยต้านะครับผมเนื่องจากรุ่นนี้นะครับผมมีฝาวาล์วด้านบนนะครับผมจะเป็นร่องทำให้น้ำเข้าง่ายนะครับผมถ้าล้างด้วยน้ำจะทำให้เครื่องสะอึกนะครับเพื่อนๆครับผมหัวเทียนบอดนะครับผมเดินเครื่องไม่เรียบนะครับผมกำลังตกนะครับผมแต่ถ้าเครื่อง Honda ส่วนใหญ่จะล้างด้วยน้ำนะครับผมถ้าเป็นเครื่องเก่านะครับผมหรือว่ารุ่นเก่านะครับคลุมด้วยถุงพลาสติกนะครับผมก็จะป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับผมถ้าเป็นเครื่อง Toyota นะครับผมจะใช้โฟมหรือว่าน้ำยาก็ได้นะครับผมหรือว่าน้ำเปล่าก็ได้นะครับเพื่อนๆครับผมเครื่องดีเซลนะครับผมไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่ว่าเครื่องเบนซินนี่เราต้องระวังนะครับเราก็จะทำการเช็ดถูไปด้วยเนาะเพื่อนๆครับ ถ้าเป็นกระบะนะครับผมล้างได้แต่อย่าบ่อยนะครับจะทำให้น้ำขังด้านในนะครับอาจจะลุยน้ำบ่อยๆนะครับเพื่อนๆหรือว่าเราอาจจะล้างบ่อยเกินไปนะครับเพื่อนๆก็จะทำให้เกิดปัญหาในการน้ำซึมนะครับผมหรือว่าน้ำขังนะครับผมบางทีเอาไปล้างนะครับผมรถอาจจะมีอาการวูบนะครับผมเหยียบไม่ขึ้นนะครับผมกว่าจะหาเจอนะครับเพื่อนๆครับผมอาจจะเป็นเดือน2เดือนนะครับผมข้อต่อต่างๆอาจจะหลุดนะครับผมสายเซ็นเซอร์อาจจะรั่วนะครับยึดรั่วอะไรประมาณนี้เนาะเพื่อนๆครับผมก็ระวังด้วยนะครับผมทางที่ดีนะครับเพื่อนๆนะครับผมเช็ดเอานะครับผมถ้าเราเอาไปล้างแล้วนะครับผมแรงดันน้ำที่ฉีดเข้ามาล้างในห้องเครื่องนะครับผมอาจจะไปโดน สาย ไฟต่างๆนะครับผมหรือว่าอาจจะไปโดนข้อต่อต่างๆนะครับผมที่เป็นสายไฟแบบนี้นะครับผมหรือว่าเป็นกระปุกคอมนะครับผมนี่แบบนี้นะครับผมน้ำก็จะเข้านะครับเพื่อนๆครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถทำความสะอาดได้นะครับ นี่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับผมเราเช็ดแล้วเราก็จะปิดไว้นะครับเพื่อนๆครับ ถามว่า เอาน้ำฉีดได้ไหมนะครับผมถามว่าเอาน้ำฉีดได้ไหมครับเพื่อนๆครับผมก็ได้เป็นบางรุ่นนะครับผมส่วนมากก็จะไม่นิยมฉีดนะครับเพื่อนๆครับผมเพราะว่าถ้าเราฉีดไปแล้วนะครับผมบางทีเครื่องอาจจะน็อกเลยนะครับแล้วก็สตาร์ทไม่ติดเลยนะครับเพื่อนๆบางทีนะครับบางทีก็เครื่องวูบไปนะครับผมเหยียบไม่ค่อยมีแรงนะครับเพื่อนๆครับผมก็มาแนะนำกันในตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับผมว่าเราจะล้างหรือว่าไม่ล้างดีนะครับเพื่อนๆครับผมเป็นบางระบบนะครับอย่างรถปิกอัพแบบนี้นะครับผมก็ล้างได้นะครับแต่ว่าอย่าล้างบ่อยนะครับเพื่อนๆครับผมแต่รถเก๋งนะครับผมแนะนำเลยนะครับว่า เราอย่าฉีดเลยนะครับในห้องเครื่องนะครับผมเพราะว่ามันจะโดนสายไฟต่างๆนะครับเราก็จะทำการเช็ดแล้วก็ทำความสะอาดเอานะครับเพื่อนๆครับผมถ้าเป็นรถเก๋งนะครับผมไม่สมควรที่จะล้างห้องเครื่องนะครับเพื่อนๆครับผมบางท่านนะครับเอารถไปล้างห้องเครื่องโดนฉีดน้ำแรงๆนะครับผมถึงขั้นสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับเพื่อนๆครับเปิดดูห้องเครื่องเนี่ยสายข้อต่างๆนะครับผมหลุดหมดเลยนะครับเพื่อนๆครับผมการล้างต้องระวังกล่องคอมกับจุดสายไฟต่างๆนะครับผมเพื่อนๆครับผมถ้าล้างแล้วนะครับผมสะดุดนะครับผมหาลมเป่านะครับผมให้แห้งตามข้อสายไฟต่างๆถ้ายังไม่หายนะครับเพื่อนๆครับผมก็ต้องรีบไปปรึกษาช่างทันทีเลยนะครับเพื่อนๆครับน้ำกับไฟนะครับผมมันไม่เป็นมิตรกันนะครับเพื่อนๆครับถ้ายังไงนะครับเพื่อนๆครับผมก็ต้องระวังนะครับผมทางที่ดีนะครับผมเราเอาผ้าชุบน้ำยานะครับผมหรือว่าน้ำเปล่านะครับผมเช็ดง่ายๆนะครับผมไม่ยุ่งยากนะครับแล้วก็ปัญหาก็ไม่ตามมาภายหลังด้วยครับผมในคู่มือก็บอกนะครับผมวิศวะเขาบอกออกแบบมาบอกว่าห้ามฉีดน้ำนะครับเรามีคู่มือแต่เราไม่อ่านนะครับบางทีนะครับผมบางทีเพื่อนๆก็อ่านไม่ถึงนะครับบางทีเราก็อ่านอยู่นะครับผมแต่อ่านไม่ถึงโอเคครับเพื่อนๆครับผมคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมคนแก่เขาบอกว่านะครับผมใช้รถเก่าได้ความรู้นะครับผมแต่ว่าใช้รถใหม่ได้ความหรูนะครับเราก็ ขับรถดีมีน้ำใจนะครับผมภัยไม่มีนะครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมถ้ายังไงนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแล้วก็กลับสวัสดีนะครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ